สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ พบกับคุณครูส้มนะคะ ครูวราพรสนทนาสัมพันธ์นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลนะคะ การนำเสนอข้อมูล ข้อมูลที่เรารวบรวมได้ หรือสารสนเทศที่สามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบตามความเหมาะสม การนำเสนอข้อมูลด้วยการบอกเล่า การสร้างแผนภูมิรูปภาพ การทำเอกสารรายงาน การจัดทำป้ายนิเทศนะคะ นี่เช่นตัวอย่างนะคะก็คือมีมะม่วงทั้งหมด 60 ลูกนะคะ แล้วก็มีมะม่วงทั้งหมด 5 ตะกร้ารวมทั้งหมด 50 ลูกแบบนี้นะคะ เขาก็เอามานำเสนอให้น่าสนใจโดยการใส่รูปภาพแล้วก็มีข้อความเห็นไหมนะคะ การนำเสนอข้อมูลเนี่ยมันทำได้หลายแบบเลยนะคะ เพื่อที่จะสร้างความน่าสนใจ ไปดูตัวอย่างนะคะ การสำรวจร้านอาหารในโรงเรียนนะคะ นักเรียนอาจกำหนดหัวข้อเป็นจำนวนร้านประเภทของอาหารที่ขายก็ได้นะคะ จากการสำรวจพบว่าร้านอาหารในโรงเรียนมีทั้งหมด 4 ร้าน ถ้าจำแนกประเภทของร้านก็จะพบว่ามีร้านขายข้าว 2 ร้าน ร้านขายผลไม้ 1 ร้าน และร้านขายน้ำ 1 ร้านนี่นะคะ เมื่อนักเรียนต้องการนำเสนอข้อมูลนะคะ นักเรียนอาจทำป้ายประกาศในลักษณะเอกสารก็ได้ ข้อความ หรือป้ายประกาศที่มีภาพประกอบนะคะ เช่น ร้านอาหารในโรงเรียน ร้านอาหารมีทั้งหมด 2 ร้าน ร้านน้ำปั่น 1 ร้าน ร้านผลไม้ 1 ร้านนะคะ หรือนี่อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นร้านอาหารในโรงเรียน แล้วก็เขาก็เอารูปมาด้วยเห็นไหมลูกนะคะ เขาเอารูปมาแล้วเขาก็บอกว่าร้านอาหาร 2 ร้าน ต่อไปร้านน้ำปั่น 1 ร้าน เขาก็เอาเหมือนแก้วน้ำปั่นมาใช่ไหมคะ ต่อไปร้านผลไม้ 1 ร้าน เขาก็เอาเป็นรูปผลไม้มา เห็นไหม เวลาที่เขาไปสำรวจนะคะ แล้วเขาเอาข้อมูลที่เขาสำรวจได้เนี่ยมานำเสนอนะคะ เขาก็เอามานำเสนอได้น่าสนใจมากเลย เห็นไหมคะ การนำเสนอข้อมูลด้วยป้ายประกาศที่มีภาพประกอบเนี่ยจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และภาพประกอบจะช่วยสื่อความหมายของข้อมูลได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ การที่เราจะนำเสนอข้อมูลนะคะ เราต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงาน การทำงานต่างๆ หรือแม้แต่การนำเสนอข้อมูลนั้น ในปัจจุบันจะมีเครื่องช่วยในการใช้งานมากมายเลย โดยส่วนใหญ่จะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับการทำงานต่างๆ ซึ่งมีบริการบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่สามารถเลือกใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ มาทำงานตามวัตถุประสงค์ได้นะคะ เช่น เราจะใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอหรือซอฟต์แวร์กราฟิก สร้างแผนภูมิรูปภาพนะคะ ใช้ซอฟต์แวร์ประมวลคำทำป้ายประกาศ ซอฟต์แวร์ประมวลคำคืออะไรลูก คืออะไรคะ ก็โปรแกรม Word นั่นเองนะคะ ซอฟต์แวร์นำเสนอก็คือ โปรแกรม PowerPoint ใช่ไหมคะ เราจะใช้ซอฟต์แวร์พวกนั้นนะคะมานำเสนอนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปชมคลิปกันก่อนนะคะ
ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ เป็นงานนำเสนอซึ่งสร้างจากโปรแกรมนำเสนอค่ะ ในงานนำเสนออาจประกอบด้วยสไลด์หลายๆสไลด์ที่มีข้อมูลต่างๆที่เราต้องการสื่อสารให้กับผู้ฟังนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนลองบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่าสิ่งใดบ้างที่เราพบได้ในงานนำเสนอคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะพบได้ในงานนำเสนอทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ ตาราง ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็แผนภาพค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าโปรแกรมที่ใช้สำหรับสร้างงานนำเสนอ มีโปรแกรมอะไรบ้างเอ่ย ตัวอย่างโปรแกรมที่ใช้สร้างงานนำเสนอเช่น โปรแกรม Microsoft PowerPoint โปรแกรม Keynote นอกจากนี้ยังมีโปรแกรม Google Slide ซึ่งเป็นโปรแกรมนำเสนอที่ต้องใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมอื่นๆที่สามารถสร้างงานนำเสนอได้อีกมากมายเลยค่ะ เด็กๆ คะ ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา ป้องและก้อยไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงมาค่ะ พวกเขาเลยอยากจะเล่าสิ่งที่ไปเที่ยวมาให้เพื่อนๆในห้องฟังค่ะ โดยพวกเขาจะใช้โปรแกรมนำเสนอในการทำงาน งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาช่วยโป้งและก้อยสร้างงานนำเสนอกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ การเปิดใช้งานโปรแกรม วิธีที่ 1 ให้นักเรียนเอาเมาส์ไปดับเบิลคลิกที่ไอคอนโปรแกรม Microsoft PowerPoint นี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกเลือกที่ปุ่มงานนำเสนอเปล่า Blank Presentation ค่ะ การเปิดใช้งานโปรแกรมวิธีที่ 2 ให้นักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกที่ปุ่ม Start Menu มุมล่างนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เลือกโปรแกรม Microsoft PowerPoint ค่ะ แล้วให้นักเรียนคลิกเลือกที่ปุ่มงานนำเสนอเปล่า Blank Presentation ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นหน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถพิมพ์ข้อความลงบนสไลด์ได้เลยค่ะ งานนำเสนอประกอบไปด้วยแผ่นงานที่เราเรียกว่าสไลด์ หลายๆสไลด์นะคะ แต่ตอนนี้เรามองเห็นสไลด์แค่หนึ่งสไลด์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มหน้าสไลด์ใหม่เข้าไปกันนะคะ โดยการคลิกที่ปุ่ม New Slide ตามที่ก้อยชี้ให้ดูนี้นะคะเด็กๆ มาแล้วค่ะ สไลด์ใหม่ของเรา เสร็จแล้วเด็กๆก็สามารถแก้ไขข้อความได้เลยนะคะ ว่าแต่เอ๊ะ แล้วเราจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปยังไงดีล่ะคะทีนี้ ต่อไปเรามาทำการเพิ่มรูปภาพเข้าไปกันนะคะ โดยการกดที่ปุ่ม Picture หรือรูปภาพในสไลด์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะทำการแทรกรูปภาพลงไป เด็กๆจะต้องมีรูปภาพอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปหารูปภาพที่เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วไปค้นหารูปภาพที่เราเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ นี่ไงคะ รูปไดโนเสาร์ของเรา เด็กๆคลิกเลือกรูปภาพที่ต้องการ แล้วกดปุ่ม Insert แทรกได้เลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือเด็กๆอาจจะเปิดหน้าต่างของโฟลเดอร์ที่เก็บรูปภาพไว้แบบนี้ แล้วทำการลากไฟล์ลงมาวางไว้บนสไลด์ได้เลยค่ะ นี่ไงคะ รูปภาพไดโนเสาร์ของเรามาแล้วค่ะ ว่าแต่เอ๊ะ ก้อยมองดูแล้วยังดูไม่น่าสนใจ เลยชวนโป้งมาจัดหน้าแบบใหม่กันค่ะ วิธีการจัดหน้าแบบใหม่ ขั้นตอนแรก ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่มเค้าโครง หรือ Layout แล้วเลือกรูปแบบการจัดหน้าใหม่ โดยก้อยเลือกแบบรูปภาพพร้อมคำอธิบาย Picture with Caption ค่ะ มาแล้วค่ะ โปรแกรมจัดหน้าให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ทีนี้เราก็สามารถพิมพ์ข้อมูลเข้าไปได้แล้วค่ะ ตอนนี้โป้งพิมพ์ข้อความบนสไลด์เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมทำการเซฟเพื่อบันทึกงานของเราไว้นะคะ ไม่งั้นงานของเราก็จะหายไป เด็กๆก็จะต้องมาเริ่มทำงานใหม่อีก บางคนแอบร้องไห้ งานหาย และยังต้องเสียเวลาทำใหม่ด้วยนะคะ แต่เอ๊ะ ทำไมข้อความเยอะจังเลย ตัวหนังสือก็เล็ก ดูแล้วตาลายไปหมดเลยค่ะ เราจะทำการแก้ปัญหานี้ยังไงดีคะเด็กๆ มาช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ เด็กๆ คะ งานนำเสนอที่ดี ควรจะมีเฉพาะใจความสำคัญ และควรอ่านได้ง่ายๆด้วยนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือ เราต้องทำการปรับแก้ข้อความให้สั้นกระชับขึ้น และจัดข้อความให้เป็นข้อๆ เพื่อให้อ่านได้ง่ายขึ้นค่ะ สไลด์นี้ปรับแก้ข้อความใหม่แล้ว ดูสบายตาและอ่านง่ายขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆ หลักการในการสร้างงานนำเสนอที่ดีนั้น เด็กๆอย่าลืมนะคะว่า จะต้องทำให้ดูน่าสนใจ เลือกเอาเฉพาะข้อความที่เป็นใจความสำคัญ ปรับรูปแบบตัวอักษร สีและขนาด ให้สามารถอ่านได้ง่ายๆด้วยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็สามารถทำสไลด์เพิ่มเติมได้เรื่อยๆเลยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมภาพไดโนเสาร์กินรีมิมัสของโป้ง ถึงเป็นภาพไอศครีมถังได้ล่ะคะ ภาพประกอบที่เราใช้ในสไลด์ควรเป็นภาพที่มีความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องและสอดคล้องกับเนื้อหาด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ งานนำเสนอของเรา ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องทำการซ้อมนำเสนอก่อนนะคะ เพื่อช่วยสร้างความมั่นใจก่อนการนำเสนอจริง และช่วยป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วถ้าเราอยากให้การเปลี่ยนสไลด์มีความน่าสนใจมากขึ้น เราก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการกดแท็บ Transition แล้วทำการเลือกรูปแบบ Transition การเปลี่ยนสไลด์ที่ต้องการได้เลยค่ะ ตอนนี้เราสร้างงานนำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถจัดเตรียมการนำเสนออื่นๆเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เช่น จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องที่เราจะใช้ในงานนำเสนอค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับงานนำเสนอของโป้งกับก้อย ไปนำเสนองานให้คุณครูและเพื่อนๆในห้องได้แล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ดูสิคะเด็กๆ โป้งและก้อยช่วยกันสร้างงานนำเสนอและเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี จึงทำให้มีความมั่นใจในการนำเสนอและดูน่าสนุกเลยใช่ไหมคะ นอกจากเราจะสร้างงานนำเสนอด้วยโปรแกรมนำเสนอแล้ว เราอาจนำเสนอในรูปแบบของวิดีโอ ป้ายนิเทศ หรือนำเสนอจากแบบจำลอง แบบเพื่อนๆของโป้งแบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆ คะ นอกจากเราจะสร้างสื่อนำเสนอโดยใช้เมนูต่างๆได้แล้ว ตอนนี้ครูมีสื่อนำเสนอชิ้นหนึ่งมาให้เด็กๆดูค่ะ แล้วให้เด็กๆช่วยครูคิดหน่อยนะคะว่า สื่อชิ้นนี้มีข้อควรปรับปรุงอย่างไรบ้างค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคำตอบของเด็กๆจะเหมือนกับของคุณครูหรือเปล่านะ ข้อแรกเนื้อหาของสื่อชิ้นนี้มีจำนวนมากเกินไปทำให้ต้องใช้เวลามากในการอ่านค่ะ ข้อที่ 2 ตัวอักษรที่ใช้มีขนาดเล็กเกินไปใช่ไหมคะ บางครั้งถ้าผู้ชมอยู่ไกลก็จะมองไม่เห็นนะคะ ข้อที่ 3 สีพื้นหลังมีความกลมกลืนกับสีตัวอักษรทำให้มองเห็นไม่ชัดเจน อ่านยากค่ะ แล้วข้อสุดท้าย รูปภาพที่ใช้ประกอบไม่สัมพันธ์กับเนื้อหาค่ะ วิธีการแก้ไขคือ ข้อแรก เราต้องทำการสรุปประเด็นสำคัญเป็นข้อๆ หรือนักเรียนอาจย้ายไปไว้สไลด์ใหม่ก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็สามารถอ่านได้ง่ายและเร็วขึ้นแล้วค่ะ ข้อที่ 2 ทำการปรับเพิ่มขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ถ้าผู้ชมอยู่ไกลก็สามารถมองเห็นได้ค่ะ ข้อที่ 3 ทำการเปลี่ยนสีพื้นหลังหรือสีตัวอักษรไม่ให้กลมกลืนกัน ในสื่อชิ้นนี้มีสีพื้นหลังเป็นสีอ่อน เพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้ตัวอักษรที่มีสีเข้มกว่านะคะ ถึงจะมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ และข้อสุดท้ายทำการเปลี่ยนรูปภาพประกอบให้สอดคล้องกับเนื้อหา โดยสื่อชิ้นนี้มีเนื้อหาเป็นเรื่องรถยนต์อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นภาพที่นำมาใช้ควรจะเป็นภาพรถยนต์นะคะ ไม่ใช่ภาพสับปะรดค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ
คุณครูก็จะมาเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการบันทึกภาพจากเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ต่างๆจะมีข้อมูลหรือภาพที่เราสนใจนะคะ ภาพเหล่านี้เราสามารถนำมาใช้ประกอบข้อมูลหรือตกแต่งเอกสารให้น่าสนใจได้นะคะ เรานำภาพในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาใช้ เราควรอ้างถึงแหล่งที่มาของข้อมูลของภาพนั้นด้วยนะคะ การบันทึกภาพจากเว็บไซต์จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ 1เลยเราต้องเปิดเว็บไซต์ของภาพที่ต้องการ เช่นเราใช้คำค้นว่าผลไม้ ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็พิมพ์ไปเลยว่าผลไม้นะคะ แล้วก็คลิกเมาส์เลือกตรงนี้ค่ะ ค้นรูปนะคะ ก็จะมีแต่รูปผลไม้มาให้เรานะคะ จากนั้นเราเลือกรูปภาพที่ต้องการ แล้วก็นำเมาส์มาวาง แล้วก็คลิกขวาเลือกคำสั่งบันทึกรูปภาพเป็นนะคะ คลิกขวาตรงรูปภาพที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องเลือกตำแหน่งที่เก็บภาพ นะคะ หรือ Directory นะคะ โฟลเดอร์สำหรับเก็บภาพนะคะ เราจะตั้งชื่อไฟล์ที่จะเก็บตรงนี้นะคะ เช่นคุณครูเอารูปผลไม้ คุณครูก็ตั้งชื่อว่าผลไม้นะคะ แล้วคุณครูก็กดปุ่มบันทึกนะคะ หรือปุ่ม save นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลนะคะ คุณครูไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาการเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ